ทุกคนครับกระบะที่เห็นคันนี้ไม่ใช่รถกระบะธรรมดานะครับเพราะเขาต่อขึ้นไปด้านบนครับกับ camper truck ฝีมือคนไทยนะครับชื่อว่า sure advanture นะตู้นี้ครับมีห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับห้องน้ำในตัวนะน้ำหนักประมาณเก้าร้อยกิโลกรัมนะครับจุดเด่นดูเขาครับมีขาแบบนี้นะสามารถถอดออกครับแล้วรถขับไปไหนก็ได้นะและดูสิครับด้านนี้นะเป็นห้องนั่งเล่นสามารถยืดออกมาปึ๊บปึ๊บประตูท้ายเขานะมีมุ้งลวดด้วยแต่เดี๋ยวเราค่อยแยกคลิปนะไปดูด้านในกันนะครับด้านนี้มาดูโอ้จุดเด่นของเขาครับอันนี้ผมชอบมากนะเวลาไปออกแคมป์ครับและแดดแรงนะกางออกมาแบบนี้ครับโอ้แบบว่าทำให้ร่มๆกันแดดกันฝนได้สบายๆนะครับและดูตรงนี้นะมีท่อนี้เอาไว้เติมน้ำดีด้วยนะครับอาบน้ำเนี่ยได้ถึงแปดครั้งและที่ผมชอบที่สุดครับคืออันนี้นะครับเอาไว้ครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยฉีดล้างก้นนอกรถไม่ใช่นะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะอาบน้ำล้างตัวด้านนอกนะครับตรงนี้น้ำโอ้ยน้ำแรงไม่เบานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ